สงสัยกันไหมครับ สรุปว่าใครฆ่าโก้ในแนนโนซีซั่น1ผู้ต้องสงสัยมีดังนี้ครับ ครูต่อเสือแล้วก็แก้ว อย่างแรกเลยมาดูกันก่อนนะครับว่าโก้เนี่ยมีอาวุธป้องกันตัวอะไรนะครับ นี่นะครับคือฟุตเหล็กที่โก้มีอันเดียวเท่านั้น มาดูคนแรกครับคือแก้วครับ มีอาวุธในมือคือวงเวียนนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย ส่วนแรงจูงใจในการฆ่าก็คือโก้เนี่ยได้ผลักแก้วออกไปในตอนแรกนะครับ ซึ่งตอนวิดีโอคอลนะครับแก้วก็บอกว่าถ้าเกิดรอดไปได้เนี่ยจะฆ่าโก้ให้ตายครับ มาลองวิเคราะห์กันนะครับ คือแก้วเนี่ยเขามีวงเวียนอันเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ การจะทำร้ายผู้ชายเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ คือแก้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยอาจจะสู้แรงโก้ที่เป็นผู้ชายไม่ได้นะครับ คนที่ 2 คือเสือนะครับ เป็นแฟนใหม่ของสา แล้วก็มีอาวุธในมือก็คือเป็นคัตเตอร์ครับ แต่ว่าอันเล็กนะ แล้วก็แรงจูงใจในการฆ่าเนี่ยก็คือหึงสานั่นเอง เพราะว่าสาเนี่ยเป็นแฟนเก่าของโก้ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเสือเนี่ยเขาขอตัวไปเข้าห้องน้ำและสถานที่พบศพโก้เนี่ยก็คือห้องน้ำเช่นกัน ก็อาจจะดูรุนแรงไปสักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าการหึงหวงเนี่ยทำให้ถึงกับต้องฆ่าต้องแกล้งกัน ส่วนมากเนี่ยก็อาจจะต่อยตีกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโก้ก็ไม่ได้แสดงอาการหึงหวงสานะครับ เป็นสามากกว่านะที่ดูเหมือนจะแบบเป็นห่วงโก้มากๆ คนที่ 3 คือครูต่อนะครับ อาวุธในมือก็คือคัตเตอร์อันใหญ่แบบนี้เลยนะ ไปแย่งเสือมานะครับในตอนแรก แรงจูงใจในการฆ่านะครับคือกลัวว่าโก้เนี่ยถ้าเกิดรอดไปได้จะเอาเรื่องของตัวเองไปแฉนะครับ คือการที่ตัวเองเนี่ยเป็นครูที่ไม่มีจรรยาบรรณครับ ซึ่งแรงจูงใจนี้อาร์มคิดว่าเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะถ้าเกิดครูต่อเนี่ยโดนแฉขึ้นมานะครับ ก็คงจะถูกไล่ออกแล้วก็หมดอาชีพครับ เพราะดูเหมือนว่าครูต่อเนี่ยจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ แล้วก็รักลูกมากๆ ถ้าเกิดว่าหมดอาชีพไปเนี่ยก็คงจะลำบากมากๆเลยครับ นี่ก็เลยอาจเป็นเหตุจูงใจนะครับที่ครูต่อเนี่ยตัดสินใจตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับโดยการฆ่าโก้ทิ้งซะ แต่ก็น่าแปลกนะครับที่สถานที่พบศพเนี่ยมีเลือดโก้กระจายอยู่เต็มห้องน้ำเลย แต่ทุกคนนะครับไม่มีรอยเลือดเลยอยู่บนเสื้อผ้าของตัวเองนะครับหรือจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเป็นแผนของแนนโนกันครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าใครเป็นคนฆ่าโก้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ